สวัสดีค่ะ เราจะต้องร้องเพลง
รู้ไม่ได้ขนาดนั้นจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาร้องเพลง Sweet Sweet Cinderella นะคะ เป็นการฝึกร้องเพราะว่าเราจะมาจะไปร้องของ
ช้าช้า
ของจริงกับน้องเกรซนะคะ ก็บอกแล้วไงว่าอย่าหัวเราะอะไรนะ
โอเค one two three switch ค่ะ
หากฉันไม่มีเธอก็คงแหลกสลาย จุดเริ่มต้นเรื่องราวที่ฉันก็รู้ดี
จากนิ้วมือที่หนาวจนทนต่อไม่ไหว ความฝันได้ล่องลอยไป
มันลงไป
หลีกหนีให้ความจริงเป็นเพียงแค่ความหลัง อีกครั้งที่หัวใจยังคงทรมาน และได้ยินแค่เพียงถ้อยคำที่เลือนหาย และเสียงสะท้อนในควา
ความรู้สึกลึกข้างใน Let me go กับบาดแผลที่ไม่จางไปเสียทีหากต้องยอมทนเก็บเอาไว้อย่างนี้แต่คงมีถ้อยคำมากมายที่ต้องโกหกไป อาจต้องยอมไปด้วยมนทินที่มี
ของจากของรู้ดีว่าต้องความจริง
ที่ลวงลงมาจะยอมเข้าใจ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วซินเดอเรลล่า หากไม่สามารถทำให้ความสาปลบเลือนรองเท้าแก้วคู่นี้ต้องยอมถอดมันทิ้ง สุดท้ายก็คงรอต่อไป จากนี้เนิ่นนาน Have my name ยังจะล้ำต่อไปอยู่อีกยังไง แต่ไม่ตามใจตัวเองหรือว่าใคร
ไม่อยากรับรู้ว่าความเสียใจนั้นเป็นอย่างไรลิ้นพัน
แม้ย้อนคืนวันเวลาที่มีแต่ก็งดงามรอคอยไว้ตรงนี้เศษแก้วในมือ
ยังมีเพียงเพียงเศษแก้วในมือโอ้ยพันไม่ไปแก้วอีก
ในห่วงลึกดิ่งลึกลงไป หน้าดินแดนห่างไกลหนใด
คำอ่อนหวานหลอกลอนหัวใจ
ล้วนออกมาจากปากแม่มด
เดี๋ยวนี้ยังมีแรงงานเต็มไป ใจมีขั้นเท่าไรเติมลบสายใยทิ้งให้มันให้หมดไป
จะยังรู้สึกเหมือนได้อยู่ใกล้เธอ แต่ในความจริงมันก็เหมือนละเมอกับเรื่องราวที่ลงเอยซ้ำฉันเดิมไม่ต่างไป ความสิ้นหวังที่เธอเติมเต็มเข้ามาข้างกายฉันตอนนี้ที่แสนนานชามาเธอมาเรามาหลับไหลไปชั่วนิรันดร์
โอเค ตอนนี้นะเรามาคัดมันเป็นสามสี่รอบแล้วนะคะ คือนี่เป็นวิเออนาทีที่ดีสุดคือสามนาที โอ้โอ้
จะขาดใจแล้ว
ตายแล้วค่ะลินตายแล้ว
ใจจะ แดดีแด
อุ้ยตกตก
ดีแด ดี
จะกิ้งแล้ว โอเค